ชื่อโรงแรมอะไรคะเนี่ย
สิริเฮอริเทจค่ะ
อ่าอยู่สิริ
สิริเฮอริเทจแบงคอกค่ะ
อ๋อค่ะก็เป็นจัดบุฟเฟ่ต์สำหรับงานแต่งงานหรือว่างานอะไร
ใช่ค่ะขนาดเล็กค่ะ
แนะแนะนำเมนูได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
เอออันนี้เป็นข้าวสวยกับข้าวผัดนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะลองลองอ้าดู
ส่วนอันนี้เนี่ยอ่าเปิดดูอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกค้าสั่งเรามีเมนูให้เลือกเป็นแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหน
อ๋อ ลูกค้าอยากแบบไหนอยากชอบต้องการแบบไหนอันนี้ก็เป็นหมู
ใช่ค่ะ อันนี้ไก่ไก่อ่าค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือลูกชิ้นผัด
อ๋อไก่ แล้วก็ อืมน่ากินมากเลยนะคะอันนี้ก็เป็น
ผัดกับอ่า อันนี้ก็คือไก่ทอด
ไก่ทอดมีปีกกลาง
อันนี้ต้มซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนะคะอันนี้ต้มยำปลาหมึกค่ะ
อืม โอ้ต้มยำน้ำข้น
แล้วก็ อันนี้เป็นปลาผัด
เป็นปลานะคะปลาผัดเม็ดมะม่วง
อ๋ออ๋อนี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
ไก่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะโอ้ขนมนี่น่ากินมากเลยนะคะขนม
ค่ะ <laughs> นี่เป็นเค้กพอดีว่าเรามีลูกค้าต่างชาติเยอะ
<laughs> อ๋อ
มันก็เลยต้องมีในลักษณะหลากหลายแบบนี้
ค่ะอันนี้คือเราทำเองเลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะเรารับมา
รอรับมานะคะอันนี้ก็เป็น
เราก็เวลาเรารับมาเราก็ต้องเลือกเจ้าที่อร่อยเราทำเองไม่ไหวเพราะครัวเราเล็กค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็ผลไม้
ผลไม้มีสลัดมีน้ำสลัดหลากหลายแบบนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำผลไม้ตรงนั้นด้วยนะคะแนะนำโรงแรมหน่อยค่ะ
<laughs>
โรงแรมนี้ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
เอาโรงแรมนี้ตั้งอยู่ในเขตเขาเรียกว่ารัตนโกสินทร์ชั้นในนะคะเป็นเขตอนุรักษ์
อ๋อ โอ
ซึ่งอยู่หลังวัดพระแก้ว
้ โอ
อ่าก็คือจะเดินไปวัดพระแก้วได้ง่ายๆเดินไปศาลหลักเมือง
้ ถ้านักท่องเที่ยวมาก็เดินพักตรงนี้จะสะดวกมากเลยนะคะมามาแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายที่
อ๋อ
ตอนนี้ก็เป็นที่แบบว่าสายมูกันเยอะ
อา <laughs> อาหารก็อร่อยนะคะใครว่างๆก็มาพักได้นะคะตรงนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ